ครับผมช่องอัจฉริยะเนาะมา เป็นตาของมิตซูมั่งใครสาวกมิตซูนะ ใครชอบมิตซูแท้เดิมญี่ปุ่นนะ ตัวนี้สวยมาก ใบบางยาประกับแฮนด์เดิมแท้ทุกอย่าง มา อ่า ขอเกริ่นเลยร้านผมอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์เนาะใครสนใจก็มีบริการเก็บปลายทางนะ เบอร์โทรผมลงให้เรียบร้อยแล้ว โอเค มา ตอนนี้ลมแรงมากครับ เดี๋ยวโฟกัสกล้องแป๊บหนึ่งโอเค ตัวนี้ก็ไม่ได้ติดนานเนาะแยกน้ำมันใต้ตูดนิดนึง เช้ามานะพี่แล้วก็ดันโช้คไปตรงกลาง เร่งสักนิดนะ ไม่ต้องเร่งเยอะพี่นิดเดียวพอ อ่า แล้วก็ดึง พอติดแล้วโช้คลงพี่ อ่าคันเร่งลงนะถ้ามันเดินเบา เสียงสปริงนะ ผมแต่งสปริงไปให้ประหยัดน้ำมันนะพี่มันจะดังงี้ อ่า พร้อมใช้เลยนะพี่ มาฟังเสียงเร่งกัน เห็นว่ามันมันผมแต่งสปริงประหยัดน้ำมันนะ เร่งนิ่มๆเลยพี่ สวยครับ ที่ดับอยู่ใต้นี้นะพี่ อ่า สวยๆเลยครับ ขอบคุณครับ